เฉลยจากปากอาร์ตพศุตม์ความสัมพันธ์หลานแพทคบกันจริงไหม เชื่อว่าหลายคนก็สงสัยไม่แพ้กันสำหรับความสัมพันธ์ของนาบฉัตรนันท์หลานสาวแพทณปภา กับนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์เป็นอะไรกันแน่ หลังจากมีภาพทริปเที่ยวอิตาลีด้วย และภาพที่สาวนาบตามไปถึงกองถ่าย ล่าสุดอาร์ตพศุตม์ขอเคลียร์ชัดๆในรายการคนดังนั่งเคลียร์ว่าเห็นเป็นแค่น้องสาว เพราะเห็นกันมาตั้งแต่10 ขวบแล้วน้องปีนี้อายุ 23-24 ปีที่ไปอิตาลี หลายคนเข้าใจผิดว่าไปด้วยกัน จริงๆเปล่าครับ ผมไปกับตัวแทนครีมผมไปล็อตก่อนแล้วก็มีแพทนาบและลูกเขาไปตามผม3 วัน และวิหารที่เห็นมันอยู่ตรงกลางและคนที่จะถ่ายเดี่ยวเดี่ยวยากมากระหว่างที่นาบจะถ่ายผมก็ยืนแอบ ก็กลายเป็นว่าเหมือนเราไปด้วยกันแต่จริงๆเป็นหลานเพื่อนไปแหย่เล่นเฉยๆ นาบเขาคงไม่เอาผมไปเป็นพ่อหรอกมั้งอายุจะเป็นพ่อเขาได้แล้วครับ เขา 24 ผม 42 ปี เอางี้ยังไม่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้อะไรก็แล้วต่ออนาคตมันจะบอก แต่เดี๋ยวมีคนเอาเทปนี้ไปพูดว่ากักหรือเปล่า เพราะอนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้เหมือนเราได้ทำงานด้วยกัน น้องเขาก็ทำเกี่ยวกับครีมตัวนี้ ผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้ครีมมันก็แอบจะได้เจอกันบ่อย